วันนี้นะคะทุกคนตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงนะคะ สาวอุดรได้ทาดา วันนี้นะคะ สาวอุดรมีภารกิจสิไปกินข้าวบ้านหมูนะคะ หมูคนเนี่ย เขาอะห่างจากบ้านสาวอุดรประมาณ แปดนาทีนะคะ เป็นคนอุดรนำกันนะคะ เป็นอายุซ้ำกัน เจอกัน มาเป็นเพื่อนกันได้เพราะว่าแบบว่าเออเขาติดตามสาวอุดรนะคะ ไปกันค่ะทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวไอ้เจมส์สิมาถือเอา Get this one แบบ Alright, let's go. เบื้องหลังหนังกำลังสร้าง ช่วงนี้สร้างบ้านเนี่ยแบบแพงแห้งนะคะทุกคน ดอกเบี้ยกำลังขึ้นจ้ะ นะคะ แล้วก็ ทุกอย่างแพงนะคะ เงินเฟ้อมาก อันนี้กำลังสร้างคือกัน นางบอกว่ามาซื้อบ้านข้างนางเนี่ยว่าสันเนี่ยวายฉันคือสิมีเงินเหรอเธอ <laughs> นี่ ฮาดอ บ้านนางกำลังมานะจ๊ะ หลังสุดท้าย โอ้ย What time get rid of basketball? ฮาดา ถึงแล้ว ทาดอ Crack Come ถึงแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวสาวอุดรสิลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ ไปตามหานางก่อน You forget to put brakes. เฮ้ย Where is she? Hi, Tom. Where's Licky?
Uh, she's inside. Go ahead in.
Oh, oh, okay.
By the garage.
Yeah. ไปค่ะทุกคน ไปค่ะทุกคน Let's walk. ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ Hi. Hi, what's up? I heard sushi. Hey, that's Licky.
Oh my goodness. Hi.
Her.
Hi,
Hi, Rose. Hi, Rose. Who's coming? Who's coming?
จะไปเขียน Oh, got lipstick. You're on the video. <laughs> พี่พัลลี่โอเค Let's go cooking. ไป
แช่ขนมจีนก่อน
โอเค ได้ยินแต่เสียงชูฉี่ปัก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 อยู่สัว
เออหันละ ยังอยากได้ยินเสียงกันด่าเด็กหน่อย
ว่าเป็นอย่างนี่ หมูสามสันกับหมู
เอามาอย่างเอามาอย่าง
เอามาย่างไหมปลาหมึกเอาไปย่าง
เออ
นี่
โอเค
เอาน้ำจิ้มกุ้งดอง นี่เอามาฝาก
อีกแล้วของโปรดอีกแล้ว
เอาเฮ็ดไว้ตั้งแต่มื้อนั้นที่เธอแล้วเขาก็ฟรีดไว้น้ำจิ้มเพิ่งตำมื้อเช้าเด้อบ่ได้ใส่ผงชูรสเด้อสัว
บ่ โอ้ยกินได้บ่น้องบ่ได้ใส่ผงชูรส
วาย อันนี้ปลานะคะทุกคน ปลาข้าวสิไปย่างปลาข้างนอกเนาะ อันนี้ มันกินแปลกๆว่ะเธอ
คือวางซั่น
สื่อมา
เออ
โหระพาพันยังก็บ่รู้โหระพาพันแปลกๆเด้อ
บ่โหระพาใบกะเพรา
โหระพาแต่ว่ามันเป็นกลิ่นแปลกๆเขาก็เลยบ่อันเอามาผัดอัน
มันเพราะมันมันใบมันคือมันกินคือใบกะเพรา
กะเพรา แม่นบ่เธอวะ
อืม
นี่ค่ะ โหระพาแต่ว่ากินมันแบบบ่คือโหระพาปานใดมันกินโหระพามิกเด้อเนาะ
โหระพากลายพันธุ์มันปลูกไกลกัน
ซื้อมาตั้งแต่โลไหม
โอ้แม่นบ่บุ
เออ จักพันหยังบุ
อืม
ไปเฮา
เขาบ่ค่อย
มีมีตะไคร้อยู่ข้างนอกนะเฮาสิไปยัดใส่ตะไคร้นะ
เออ อืม
ไปดาดาดาปาดเบิ่งผักนาง <laughs> ยังบ่ล้างอยู่ โอ้ my god อันนี้ซื้อมาหรือว่าเอามาจะใส่คะนี่ อันนี้ <laughs> สงสัยนางที่ซื้อมาเออแม่อยู่นางซื้อมา เนี่ยนะคะ เบิ่งผักกัน อ่ะ เดี๋ยวสาวอุดรขอไปล้างตะไคร้ก่อนเนาะสิมันยัดใส่ปลาเต็มพอดีนะคะ อันนี้ปีเตอร์ ปีเตอร์ปาดเปดีบ่คัก <laughs> เธอเพิ่งเคยเห็นนี่นี่เพิ่งเคยเห็นเป
เออ
<laughs> โอ้ยดอกแบบว่าสะดวกสบายแฮง
สมัยเฮาเนาะ
เอ้ย
ได้ปลูก
พัฒนาบ่คักโรยเกลือก่อนโรยเกลือก่อน
อืม
เกลืออีหยังคือมีแบบผสมพริกเหรอ
เกลือพิงเกลือเอาสันเขาว่าแล้วมันเห็นเห็นมันเม็ดใหญ่คือบ้านเฮาก็เลยซื้อ
อ๋อโอเคโอเค เอาไปใส่โหลด
นี่นะคะท่านผู้ชม
เพิ่นอยาก เพิ่นอยากกินเพิ่นอยากกินปลาเผาว่าซั่นไม่รู้ว่าอยากกินปลาเผาเจ้ามึงได้สองเดือนที่แล้วล่ะ
ได้กินแล้วค่ะสมใจค่ะ
เออ
สิเป็นแนวใดแล้วค่อยมาติดตามต่อ
เขาบ่ค่อยได้กินคือกันเพราะว่าอันอยู่บ้านยังบ่ซื้อเตา บ่มีเตา
แต่มันมันมันก็อันซื้ออยู่พับลิกกับมันก็บ่อยู่เด้
บ่มีอัน
เอาเตาน้อยๆ
ยังบ่ได้มีเวลาไปซื้อคือยังบ่ได้อันเขาเอิ้นหยังนะยังบ่ได้มีเวลาที่สิเฮ็ด
ยังบอกเขาทีขอทาง
ยังบ่ได้ที่สิเฮ็ดนั่นแหมเอามื้อใดสิเฮ็ดก็ค่อยสิไปซื้อเอาแล้วกัน
มือมือได้สิกินค่อยค้นว่าพี่สันไป
เออมื้อ มื้อใดสิกิน
ค่อยค้นว่าพี่ใช้ชูรสนะบอก
บ่ล่ะโอ้
เอาคนมักชูรสเนาะ
โอ
เฮ็ดหยังกับขาชูรสบ่ได้
้ย ไปเดี๋ยวเรายกไปมาให้เด้อ
มาเดี๋ยวเขายกเธอถือกล่องถ้าเราเอาอัน
เอาหินเด้เธอเดี๋ยวเราจะไปเก็บเอาหิน
นู่นแย่เข้ามารถมาเอาเราบอกเพิ่นว่า
มีกล่องบ่
กล้องกล้องแบบใดล่ะ
กล่องใส่หินแหมเอาสองสามกล่องก็ได้เพราะว่าหยังวะติอันนี้น่ะคือสิย่างอันไฟจนมันสิหมดแล้วเนาะ
เดี๋ยว อุ้ยเอาค่อยๆย่างไปตัวน้องมันสิใหม่ตัวเสียรถหน้าหัวเด้
เออนี่เด้เพิ่น
นี่เด้อนี่เด้อท่านผู้ชมวิธีการขั้นตอนย่างปลาเอาเปิดเอาลาได้หอด
ไป
เอาปลาหมึกมาลง
ทิ้งไว้ สิบนาทีเรากลับมาเปลี่ยนทางพอดีละสุก
ปลาหมึกมาลง
บ่มึกสิสุกบ่น้อนี่เนาะอ่ะไว้อีกสักพักหนึ่ง
แม่นบ่
อื
อันเอานี่
อ อหย่าง
เธอคมเธอคมลงเตะเธอคมอันนี้ลงลงใส่ปาก
อหย่างคม ก็ปกตินะ
มันมันจะแดงสิใส่ปลาให้เป็นยังไง
สุกแล้ว
แม่นบ่เจ้าหัวตะลงนี่แหม่
เออ ใส่
เอาเอาทางนี้จักหน่อยก็สิ
กว่าสิได้กินอุ้ย
นี่นี่ให้มันเป็นจังนี้จักหน่อย
ไฟก็บ่แห้ง
มันสิไหม
ปลาหมึกนี่สุกแล้วหดนี่เนี่ย
ตอนนี้ แห้งแล้วเราปลาหมึก
เออ
มาเอา
ไป
แห้งแล้วบ่นี่
เออ
สุกแล้วบ่
<laughs> ที่แรกมันตัวใหญ่เหลือซ้ำนี่ล่ะ <laughs> เออไป
เด้อสั่งมันเถอะเด้อ
เอาให้มันเย็นก่อนเนาะ
อืม
มันสุกไปวะ
จังหวะนี่แล้ว
เอาล่องเอาอัน
สุกแล้วติทางนี้มันสุกแล้วไอ้แต่หนังมันออกนี่มันสุกแล้ว
เออไปเอาไปโรดใส่
เดี๋ยวอย่าเฝ้าอีกจักหน่อยป่านะอีกจักหน่อย
เอาบ่ มาเออเดี๋ยวเขากลับมาเอาใส่
อืมแล้วเคลียร์นี่ออกไปเคลียร์ขี้ออก
ตอนนี้แบบปะ
เออว่าอยู่
ว่าเธอเธออันกินยำบ่ได้ติเดี๋ยวเอาตัวใหม่ตัวใหม่
อยู่ หวานไหมไอ้เจมกินบ่
กินอยู่แต่นั่งบ่ค่อยมัก
มันคือรับเปิดเพราะว่า แนวแสบผมบ่มัก
มันคือเฮาดอกแนวเหม็นนี่กับนี่แต่แนวเหม็นๆ
แห้งแสบ
เออ
บ่เหม็นบ่แสบ
บ่เหม็นบ่แซ่บ กุ้งดองค่ะ Sao Udon ดองไว้สองในมือนึงแล้วก็ ฟรีซไว้นะคะ
อืม
มื้อเช้าเฮ็ดน้ำจิ้มบ่ใส่ผงชูรสว้ายเหี่ยเหี่ยเหี่ย เอามาให้นางซิม นางมาซิมให้สันเบิงเบิง
อย่าปวดโปร
เอาความจริงนะนาง
อย่าเดี๋ยวเอาช้อน There right there I put up there I put on the on the table
อีหยังแน่ว่าไงก็
Where my spoon เอามาเอาพูน
ลาบ ทาดา หอมหุ้ย
โอ้ยหอม
พูดออกมาแต่ผู้ดังควนแบบนึง แต่เธอไม่ขอเหนียวปะ
พักไทยไปพัก บ่ได้บ่ได้เฮ็ดจ้า
เออว่าเป็นอย่างว่าเป็นอย่าง
<laughs> เพราะว่าฉันมีข้าวสวยก็เลยว่าเออกินข้าวสวยอุ่นอุ่นข้าวสวยอะเนาะ
เอาเอา เออเออ no worry no บ่เป็นหยังกินสดกินก็พักนี่ล่ะทุกคน
เอาไปจังว่าว่าเดี๋ยวสิไปอุ่นข้าวสวย
ทุกคนดูผัก เบิ่งผัก
อืม
อันนี้ไม่ได้ใส่ผงชูรสเด้ขาดอีหยัง
ขาดนัว
ขาดนัว ไม่เนี่ย
<laughs> บ่คือมันนั่นวะ
มื้อนั้นแซ่บกว่าบ่
อืม วันนี้ออกเข้มบ่
มื้อนี้ขาดหยัง มื้อนี้ออกเข้มบ่ มื้อนี้อัน
เปรี้ยวได้บ่เข้มดอก
แต่มันขาดแนวหนึ่งกันบ่
อืม
มื้อเช้านี้นั่งกินกับไอ้เจไหม
หรือมันขาดเบียร์
โว้ยบ่ขาดเลย แน่มากินกับกุ้งก่อน
ต้องต้องต้องกินเบียร์เดี๋ยวไปเบิ่ง เธอออกก่อนเลย
เออเออโอเค ไว้ใส่ผงชูรสค่ะ นี่นะคะ สูตรแม่นี่สูตรไหม อืม
อืม
The bee sting you.
Oh, you're such a big boy. Strong boy.
ลาบค่ะทุกคน มา นั่งเห็นหลับแซ่บๆว่าหลับทำเนาะ แต่ไม่ใช่ผิดว่าเนี่ยก็คือมีกัน
ค่ะ
ตัดจาน นี่ผักสะเดาบักอีเลิศแอนเดนว่ะ เอาขั้นๆหน่อยเถอะ ผักไส้ผักไส้
ไอ้ยังก็เออยอดผักใส่
เออผมเนาะเธออันเอา เธอเอาอันผักในผักบุ้งมาไว้ฉันยัง เธออย่าลืมนะ
เออเออ สิให้
นี่
สิให้ไปหาเอาเบิดละจักเม็ดเอียงแน่หลายหลายเม็ดค่ะทางบ่ปลูก
มาทุกคน สงสัยอัน อากาศมันร้อนเนาะ
โคตรค่ะ
อากาศมันร้อนแล้วกินเบียร์ไปขวดหนึ่งก็เลยแบบท้องว่าง มา
แซ่บ
แต่มาให้หมูเหีย
นี่นี่เลยเสื้อที่อายมาก
อืม
แต่ว่าอายมือ
ผมอ่ะ
ยืนอัน
อืมของแท้หรอ
อันจานอยู่
อืม
อืม เอาใส่น้ำกันหลายไป
อร่อย
อันไหนอร่อย
ลาบ
อร่อยหมดทุกอย่างเลย
อืมอร่อย
เข้มปะ
อืม
อ้าวต้องสร้างลูกบอยู่กับยาวยาวหรือว่ายาวยาว เปิดเพลงมาเธอเปิดเพลงซอฟต์ๆเนาะวันนี้เนาะ
เดี๋ยวเพิ่ง
ปาส
เออ เออให้มาให้มันได้
อ๋อเออเออเนี่ย กินได้ปะ
น้อย
ก็กินข้าวแซ่บพี่น้อง
อืม นี่เป็นคำศัพท์ไม่ดี
อยู่ละ อยู่บ้านๆกินบ้านๆหัวฟู
เป็นมากนะคะเดี๋ยว มากมีมูลค่าหลาย
บ้านๆเบิ้งนั่นกินข้าวในกินสองคน
หลายล้านมาก สองคน
เลิศเธอถ่ายรูปไป
นี่มาค่ะ ข้าวปุ้นเฮ้ยกินไหมเฮ้ยอยากกินข้าวปุ้นฉันเทมาให้
เออแล้วไปกิน
ผักอารมณ์อ่ะล่างอีหลี
โอ้ยพอเห็น
หมูหมูย่าง
มุมสูงนะคะ
ก็จะได้กิน
เราไม่มีโดรนนะคะ
ก็จะได้กิน ก็จะได้กินนะคะปลาปลา อ่านะคะเออ ทั้งตัวน้องเม็ด กุ้งดอง
มาโปรด
อ่ะ แบบ ได้หรอบ่ หายไปหายมุมสูงไปนั่น
เลย หาไหม
หัว หัวปีหัวปี อ๋อเอาหัวปีเบี่ยงหน้าใส่มันสิได้บ่ดำติ
บีบแล้วเด้
มันสิได้บ่ดำติ
สามร้อยหกสิบ
พักนี่กินสองคนในวันงานบุญผาปา
สามร้อยหกสิบ เอาเด้อไปได้ให้น้อยๆให้น้อยๆสิ
บอกว่าเฮ็ดหน่อยเฮ็ดหน่อย
หน่อยเร็วได้เด็ออมมือละ แบ่งไว้บนนี่เอามาอย่างไรปะวะ
เอาบ่เอามาให้เธอของเฮาก็เหลืออยู่เมื่อคืนก็กินไหม อร่อย
น้ำเข้มข้นมาก อืม คือจังย่ำบุญ รสชาติคือจังย่ำบุญ
อืม
มีผักซี่น้ำเด้คนหากินได้ผักผักก็ให้หลาย
อืม
ไม่เป็นเพราะห่างน้องกัน มาตัดอย่างมือนี้ มือว่านเลยมันเป็นมือของมึงมาตัด
ว่ามาตัดมาเปลี่ยน
เออมือว่านนี่มันมันประมาณ
เขามาตัดแล้วเขาบอกก่อนเธอรู้บอว่าอันนี้ยังวะ ก็สิไป มันมาตัดพอดี ลงรถมาก็เดินมาก เขาเอาเอาธงสีส้มไปปักไว้
เออ
กับกิ่งใหม่ไปล้อมต้นสะเลเต เขาตัดง่ายกว่าเขากลับไทย กลับมาไปโอเลนโดกลับมา
เออ
กินคือเก่า
<laughs>
<laughs> เหลือแต่หลายหาไม่ดิ เหลือใจร้ายเอาไม้มาล้อมรอบพร้อมพร้อมธงสีส้ม
เงืดไหล
กลับมายังกินคือเก่าแบบเขากำลังแบบแตกนอขึ้นมาเนี่ยเธอ โว้ยว่ะหักเนี่ย
มันปึกหรือเอียงเธอเธอต้องบอกมันเด้
เพื่อนนะเขาสิง่ายละเขาสิง่ายละว่าฉัน
ยายยายอย่างยายบ้านหรือยายต้นไม้
ง่ายต้นไม้
<laughs>
<laughs> ง่ายต้นไม้อันไปไว้หลังบ้านไปไว้กับงูมันหลังบ้าน ต้องกินหลายครับลาบนะคะทุกคน
Hi babe อันลูกก็ได้ก็มามัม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 นี่นะ
มามา Hi พอลลี่
มากินก่อนลูกมา
<laughs> พอลลี่ถือแตนตอดหนาแดงเลย
นี
แต่ละตัวแห้ง
่มันหนาแดงเลย
อืมแตนตอด บ้านอัน
เออมามัมนี่แหละเดี๋ยวจะฝากกินลูกกิน
บ้านนั่งอยู่อันแบบว่ามีพื้นที่หลายแห้งอะทุกคน
เดี๋ยวฝากเดี๋ยวฝากเดี๋ยวฝาก
เดี๋ยวเรากินข้าวก่อนเนาะ เดี๋ยวเรา enjoy ก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปเดินรอบๆ เดี๋ยวเราจะมาขนเห็ด
โอเค แปลพามาไปแปลพามาปิดไป พาน้องก็ได้เดี๋ยวแม่ไปเอา
ขอกินปลาก่อนนะ ปลาอะ ปลา อุ้ยเนื้อแบบ เนื้อปลานะคะทุกคน ตรงนี้แบบ
เห็นเหรอมือหน้า
ตรงนี้ ยะ
ถ้าเฮ็ด ถ้าเฮ็ดอันนี้เรากับมือหน้าถ้าก็เฮ็ดอันใหม่เนาะเฮ็ดคลิปหมายถึงว่าเฮ็ดคลิป
เออ
เดี๋ยวสิชวนเธอเฮ็ดคลิป
โอเค นี่
แต่งตัวสวยๆ
งามงาม
<laughs>
เออได้ได้ได้แซ่บแซ่บอ่ะ เนื้อหวาน
เหนียวมากเหรอ พอดีกินเลยวันนี้ เอ้า
กินบ่
ซุปก็นอกหวานนี่เนาะคือกำลังแบบ อืมอืมหอม จับจับจับ จนโดนได้กินเพื่อด้วยจับ
เอาน้ำจิ้มไปเด้อ
อืมเลิศ
ฮัลโหล
กินปลาปะลูกเอาปลาไหม เนี่ยมาไม่ค่ะ
เห็นพันหรือปะ
เป็น
ถึกแตนต่อค่ะ
สมายสมายกัน เออนี่แต่รู้ตัวสัตว์
เธอสิซันเอาเอียงไปยังไง
อัน มันมีสองกระถางได้เอาไปกระถางหนึงเลย
ยังไง
Hey, Mama.
โอ้ให้มันไปขยายเอาเหรอ
อืมเธอเดี๋ยวก็เอาออกไปขยายเอา
Hey, she
ว้าย
มันมันตาย
That's snails
หอยแม่เอามา
อันนี้มีผักกระแยงน้ำเนี่ย
เออนั่นแหละเอาเอานั่นแหละ
เธอจะเอากระถางใส่ไว้
เอาอันเธอเอาอันที่มีผักกระแยงน่ะไปนำ
เออได้
แล้วเธอเธอเอาออกเอาออกขยายมันนำนะ
เอาไปใส่หลุมอีกต่างหาก
เออเออเออฮะ
ถ้าลองใส่หมองที่ไม่มีน้ำหลายๆเนาะ
มันตายแล้วลูก เออนั่นแหละ
Come on Polly นะเรา gonna take one
มันหนัก
Take one.
เออ โอเค ถือให้ดู
Hey.
ไฮอยู่เด้อ
เออ
โอได้โอเค
อ้าว
มาค่ะทุกคน
มันเห็นบ่ล่ะ
โอ้ยมันออกไหนวะ
มันออกได้บ่ล่ะ
คือ
พอลี่ช่วยช่วยนาโนสิลูก
มันมีดินอยู่ข้างล่างนี่หว่า
มีไหม ฉันก็ไม่ได้เอาดินใส่เด้
มันมี
มันหักกันแล้วน่ะแล้ว
เออมันหักมันหักมันดึงอะเธอ
ได้ไหม
ได้ได้ได้
ไม่ได้ก็เทฮะเทมันเลย
หัวมันเป็นอาการแบบที่ว่าแบบ
เออ แบบที่ว่าบ่น่าจะมาเฮ็ดเลย
โมเมนโมเมนอาการแบบ
บาดบาดหักมัน
เออว่ะมันมีหัก
นั่นน่ะเอาอันนี้ไปน้ำดึง
No, I think
พอลี่ be careful.
What? What you find?
I see something.
I see something.
You see something? อันนี้อันนี้อันนี้ต้องเอาไปใส่อ่ะในในอะไร
เออเออดึงไปเลย
แบ่งไอ้คนละเครื่อง
เอาไปโลด
Holy crapper.
ฮะอีหยังคนหลี
Holy crap เปิดว่ะ
What you find ฮะ You want something?
ชูบังบักลาหน่อย
อ้าวเอาไปคนละ
ชูบังบักลาหน่อย ชูบังบักลาหน่อย พาพี่นาบักลาหน่อยเด้อจ้าเบิ่ง
ใส่น้ำเนาะ
เออ
For me.
โอ้ยแม่ไม่มีมือลูก เอามันตายแล้วเอา
I heard them.
บอเอาทิมลงนั่นแล้วลูกเอาทิมลงกระถางนั่นละ
It's dead, Polly.
อันนี้ก็ย่านแต่เจ้าของตายบ่ตายดอกพอบ่ตายดอกแม่อุ้มอยู่
เอาไว้ดีก่อน มันร้อนมากเลยนะเธอ
เออแมนอยู่
เบิ่งย่างเดี๋ยวเพิ่นเพิ่นไปย่างข้างผมก็ได้
นี่เด้อ
ฮะ
บ่ยางได้อตอนนี้เด้อฮอน
โอ้ย ฮอดย่างไปเบิ่งเห็ดบ่
บ่ฮอนสูอย่าบอกยางเดี๋ยวจักหน่อย
โอเค โอเคไป This way. โอ้ย ทางนี้ Polly, this way. จะไปเก็บจะไปเก็บหินนะคะทุกคนเมืองบ้านนาง อันนี้นางเพิ่งเห็นคอนกรีตใหม่นะคะ เสียงดังคัก ฮะ
ขึ้นกอบคาดไป
โอ้โห สู้
อย่าว่าบ่เมาเด้อเมาอยู่เด้
เอาเอาของใส่ไปน้ำเนี่ย
มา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 ขึ้นกอบคาดดิ
ไก่ไก่นึงสิขึ้นกบคงกบขาด
โอ้ยเบิ่งเนี่ย
ปะเธอขับมาสิยางห่วงหนา
โอ้หอนดักเด้อ หอนดักลูก
ต้นใหม่เพิ่นนะคะผักอีตู ผักขาเพิ่นนะคะ เออแล้วกลับมาหนูขอสิมาเก็บ <laughs> ต้นใหม่นางอันนี้ผักกระถินคือสิแก่แล้วเนาะ
ถอยถอยถอยเดี๋ยวแมวนะ ถอยถอยถอยนะจ๊ะ หอนดักเลยเฮ้ย โอ้ยหลวกดักฟังเลย เดี๋ยวเอาน้ำสิ เอาอะไร เอาเอาอย่าถอยไป
เสียวน้ำสีให้มันเศร้าห้อนวะล่ะ
เออ มันห่อนพูด
ห้อนอีหลีเด้อน่าจะร้อยองศาแล้วตอนเนี้ยไปพอลลี่ไป เดี๋ยวเรารถเดินไปก่อนไปพอลลี่ you walk walk go ahead come on walk ahead come on we take this yes
ไป see you guys.
which one come on ไป
Can I go with you, Mama?
ฮะ
Can I go with you?
When I go with you สิไปเอาหินนะคะทุกคน อันนี้คือที่นางกว้างมากฮารุฮาราลูลาหมาเฮาค่ะ อันนี้ที่นางมาเลยค่ะทุกคน เข้าไปได้ผุดละโหดผุดละทางผุนกับแมน
จะไม่ไม่
ฮะ
ร้องเพลง
ลองไป
อาจารย์มามาจ้ามา
ไปไปไป
ไปเอาไปเอาก้อนหินนะคะไปเอาก้อนหินกันนะ
โอ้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 
นี่ยังแบบว่า
มีอีแขมีห่วยน้ำเด้ค่ะค่ะ
ไหนว่าต้องคอยดี
เก็บหินก่อนนะคะ
นี่
เก็บหินเนาะไป
นั่นแหละนั่นนะทั้งหนึ่งขันคำว่าพ่อนะทั้งหนึ่งบอกแม่บอก
อ่ะเป็นหยังคือบ่ใส่ถังนั้นโลสัน
อะไรไม่ต้อง มากันมามาได้เป็นสีใหญ่มันสีหนักนี่ล่ะบัดเดี๋ยว
เอาเสียเอาเสีย
มา
เอาเสีย
ว่ามา
เอาถังไงตั้งข้างหลังกรอบขาด แล้วก็เขาก็เอาถังหน่อยเก็บแล้วเขาไปเทถังไงโอเคป่ะ
เธอก็สิยกท้องทางไงก็ต้องยกใส่รถกระบะคือเก่าตัวเอาเอาใช้ท้องทางกันละ
เออเออเออโอเค ใส่เบิ่งดู
เอ๊ะ
เก็บหินเนี่ยนั่งเอาหินทิ้งหนูก็เล่นมาเก็บหิน ตกบ่วะพี่ตกบ่บ่หนา
ป้าจะว่าบ่หนักเลย
หนักบ่เธอ โอเค เก็บหินกันนะคะทุกคน เดี๋ยวไปใส่ต้นใหม่ มีห่วยนะคะห่วย
He said it's too hot. Come on, hurry. If you keep doing here, it keep hot.
Hot, Ma.
Okay, you walk then. Let go walk.
ไป go with Uncle James
I walk. Walk with Uncle James.
เบิงแม่เบิงแม่ลูกอ่อนแค่หิน
แม่ลูกอ่อน โฟกัสที่นี่ค่ะ โฟกัสที่นี่
โฟกัสที่นี่ค่ะ ไปยัง
<laughs> มวนกุ๊บกับมวน
อันนี้แก้หินค่ะทุกคน ที่ดินนางกวางแห้ง สามีนางสื่อฟังผุนนะคะนางบอกว่าเห็นหนูมาปลูกอหย่างว่าสันเบิงดิล่ะมื้อเช้าเขาจะเอาพึ่งมาตัดหญ้าพุ่นนะ แบบข้ามห้วยไปผุ่นนะไม่ไม่ได้ห้วยน้ำนะคะ นี่ห้วยแล้วก็ที่ฟังผุ่นกับแม่ของนางนะคะนางสื่อ เออ แล้วสาวอุดรสิ ขอจบวิดีโอเพียงแค่นี้นะคะทุกคน เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ